ค่ะ ชื่อแม่ฉลองแสงทองค่ะ อยู่บ้านเลขที่ สามสิบเก้า หมู่สิบ ตำบลตบหมู อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ กลุ่มแจ่วบองค่ะ หลังเฮ็ดผลิตภัณฑ์น้ำพริกปลาย่างกากหมู น้ำพริกเฮ็ดแจ่วบอง แล้วก็เฮ็ดอันน้ำพริกปลาย่าง น้ำพริกปลาดุกกรอบ ความเป็นมากะเฮ็ดกินในหมู่บ้านกันนะคะแบบพอสมัยปู่ย่าตายายก็พากันเฮ็ดกินกันในหมู่บ้าน แล้วที่นี่ไอ้ผู้ใดก็ว่าแซ่บเพิ่นก็เลย เออเฮ็ดลองเฮ็ดขึ้นมาขายเบิ่งบาดพอดีเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนเพิ่นก็เลยมาชวนว่าเออไปขายเฮ็ดกลุ่มลงทะเบียนให้ถูกต้องแล้วก็พาไปอบรมแล้วก็พอดีหมู่บ้านเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวอยู่แล้วอะค่ะก็เชิญชวนให้มาแวะชิมกันได้ค่ะ อ๋อกะให้มาเที่ยวหมู่บ้านแล้วก็มาแวะชิมแวะซื้อไปฝากพ่อแม่พี่น้องทางบ้านก็ได้ค่ะขอบคุณค่ะ